กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่เขามาส่งคลิปส่องแม่ยายเงิงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เขามาหับส้มให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก ทุกหยังวะทุกกดหยังวะมันทุก <laughs> พี่น้องเว้าไปก็ลืมไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ถูกกดไลค์พี่น้อง <laughs> สุขุสุคนผู้ที่เขามาส้มเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยพายุเข้าอีกแล้ว พี่น้องว่าสิเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาบ่ได้เป็นเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ยังดีแต่เฮากู้ทันเฮาอันนั้นทัน มื้อนี้ก็คือมาอีกแล้วจ้าว่าสิคือแต่ตอนเช้าตอนแลงเพิ่นบ่ตกอีกบ่จักนี่ก็ มันโพดพี่น้องเอ้ยจักแนวใด มื้ออีแหละเพิ่นว่ามื้อวิทย์เนาะวิทย์บ่วิทย์มื้ออื่นเฮาสิลงมือพี่น้องเอ้ยเฮาบ่สนใจนำแล้ว <laughs> มื้อนี้พู้ ลุงเพียงอันผัวป้าดำพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเซยบ่สน วิทย์มื้อนี้แล้ว
นางว่ามือวันที่สิบเอ็ดสุดท้ายขอพังเบิ่ง
มื้อนี้เทิงผ้าก็อู้ยพี่น้องเอ้ย
เออเออ
อันบ่พี่น้องอัน พายุนะยังสิมีมาต่ออยู่บ่พี่น้องหรือว่ามันเบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออมันของเด้อหาของนะ
มาคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง อัน เขาฮ้อนนรมบ่แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ผู้หน้าให้พวกอะ นักห่วงก็แม่น มันสุกแห้งแล้วเนาะ
เออมาเด้มันไปมึงอย่า
อือหือ ลุงพายุเด้อลุง ห่วยมันแม่นลุงเพียงอยู่บ่ คือบ่มีสัญญาณตอบรับล่ะพี่น้อง
ตื่นเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยพนักงานเตรียมลงมาเกี่ยวข้าว <laughs> มาจอบอยู่คุมื้อคุมื้อฝนก็ตก คือสิบ่ได้เกี่ยวอีกดอกพ่อใหญ่เอ้ยมื้อนี้ก็คันบ่ตอนแลงตอนแลงคันฝนบ่ตกเฮาสิลงเกี่ยวอยู่ไปเกี่ยวไร่ครึ่งไร่ให้มันแล้วแล้วก็สิเกี่ยวม่วนน้อยทางนั้นนำ แถวไร่กกบกนะ มันมาขี้ตัวอยู่แม่พ้นก็ดิ เมื่อวานนี่ก็บ่ตกคันเกี่ยววานนี่ก็โอเคแล้วเด้
โอเคก็ห้ามขึ้น
เมื่อคืนนี่ตกหลายเติบติ มื้อนี้ก็มาตัวอีกแล้วนี่นะนี่คือมื้อตอนเที่ยงเพิ่นแล้วก็แจ้งแล้วนี่ อืมพี่น้องเอ้ย มา <laughs> มาวานนี้โอ้ยย่างได้แล้วบ่ ถุงนี้เขาจะตัดเอาพอยามาทูเสือแล้วได้เฮ้ย เขากำลังที่ไปส่งน้ำมันให้บ่าวใจพี่น้องน้ำมันเพิ่นเบิด โอ้ยบ่ย่านพ้นบ่ เกี่ยวเชยเลยเนาะ ห้าวน้ำมือนั่นมือนี่อยู่ย่านแต่พ้น
ตัดคัก เพิ่นอยู่ไส
อืม
อยู่ไส ขี่รถอยู่สวนสัตว์ มันเบิดกะ
จักแหล้วโทรมาว่าน้ำมันเบิดกลางทางพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิไปเฮ็ดงาน ไม่ใช่ คือบ่ฮอดจักเทื่อ <laughs> ไปเบิดอยู่ไส ขี่รถจนน้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี่กับขี่มีแต่ไปกับไปอ้าวไม่ใช่ อ้าวมาแต่ไสหยุดซะก่อน ไปเพ่ มาพี่ซะก่อน รถมาอยู่บ่
เรื่องเห็นมา
คือเห็นมาน่ะอ้าว อ้าวอยู่นี่นี่เอง
เนาะ
คุณมาเฮ็ดอิหยังอยู่บ่อนนี่
ไปเฮ็ดงานน้ำมันเบิดลืมเบิ่งน้ำมัน บ่ฮอด
เห็นอยู่ที่น้องก้องกายไปเมื่อกี้นี่
เห็น
ว่าในซื้อพวกก็เลยลืมโทรศัพท์เอารถในถุงอยู่
มันมีแนวอันนั้นได้หมองเนาะ
โทรศัพท์เอารถลืมเอาไปส่งเอา
มาแต่ใช้อันเนี้ย
มาไปส่งเอารถ
ส่งเอารถอยู่ไส
เงินลุงเชียงเลย กำลังจะโทรศัพท์แล้วไปส่ง
เออ จะไปส่งพวก
คนเก่า
เออ
ลืมโทรศัพท์เราส่วนค้าคุณป้า
เออไปไปส่ง
คือมาหาซิผู้ที่เบิดนี่
โอ้ยเหี่ยบ่ได้นะนะเอาใบไม้เลยเฮ็ดกระโจกนั่น เอาใบไม้นั่น อย่าเอาใบตะคนนั่นนะเอาใบเชือกนั่นก็ได้ผู้ผู้เอาใบผู้นั่งตัวมันงามผู้ใดผู้ผู้ มีแต่มาเฮ็ดกระโจกบ่ได้เรื่องนั่นน่ะเหี่ยบ่ได้เสียดายตัว โอ้ เจอน้องก้องด้วยความบังเอิญพี่น้องเอ้ย ฮันเด้นี่เออ
โอ้ย นั่นแหละ
มึงดูนะน้องเฮ็ดให้แล้วแล้วได้ก็ยังเฮ็ดบ่เป็น
มันบ่นั้น มันลงบ่ได้เห็นบ่มันบ่มีหู
เอออาจับให้จับให้อ้ายน้องนั่ง
มันมีหู เก่าเหียคือเก่าพอมันก็
เจ้ากระถอกให้มันแบบ เฮียอยู่บ่ล่ะ
เย้
เอาขามันวิดปากมาแน่มันถวดกับอันเออนั่นแหละ ยังมาแป๊บซี่กับแลนมานำเจ้าบ่
มาเบิด
เบิ่งดูแลนมานำพี่น้อง ห่างกะหักหัก
ซื้อน้ำมันมาหาสิบพันเบิดพอดีที่ไปชื่อว่า โอ้โห ไว้ตักหญ้า มาบ่เด็ดเด็ดเด็ดเฮ้อ
<laughs>
บ่ได้ย่างแม่นโลด ไปไปเรียนเป็นงานกับเพิ่นน่ะ
ป้าโถกบคือตัวใหญ่แท้นะ กบ นี่นะนี่ งง
อะโก้
คนบ้าตายยังอย่างนี้
อุตส่าห์แหนมแต่เหิง
อ้าว ตัวกบเพราะว่าเป็นบ้า อิหยังมันบ่แม่นโควิดภาษีเบิ่งดู
บ่ มันเหม็น
บ่พอแล้ว
มันน้ำมัน ซื้อมาแต่ผืดคุ้มพี่น้อง
พอแล้ว
กายคุ้ม
ซื้ออันหกสิบบาทพอได้พี่น้องเอ้ย
ไปแหละ พาไปเฮ็ดงาน กบเฒ่ามีผู้ใดกินบ่เนาะพี่น้องสนใจอยู่บ่พี่น้องกบเฒ่ามาเด้อมาซื้อ
ไม่ใช่กบเจ้านี่
นี่แหละต้มบ่มีเปื่อย
<laughs>
ต้มมาแล้ว ไปไป
ไปเลยแหละ
คนหลังรุ่นนี่นี่ ตายแล้วปานนี้
อืมถาแล้ว
เลื่อนถ่ายแล้ว
พอเลื่อนได้สิถา เหมือนเชียงรถพอเลื่อนบ่เลย
ระวังเอาตำเด้อ
<laughs> เนี่ยเข้ามาดาว
ไปแล้วพี่น้อง
แป๊บซี่ ไปเมื่อ สิไปไซบ่นี่ อ้าว
แม่ค่ะลิ้นเจ็บเลย
ไปเมื่อ ผู้จักทางเมื่ออยู่บ่เพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าได้จังไรเขาจะไปเห็นงาน ไปแล้ว ว่าพอเริ่มจิถาพอเริ่มแผงฮักกับไปพี่น้องเอ้ย แล่นก่อนแหละพี่น้องซักกระตุยซักกระตุยเลย เห็นบอกผู้บ่าวเมื่อกี้นี่ดาว
ไม่มา
รอบ่
ลายเตอร์
ฮะ
ลายเตอร์
หัวขวัญ <laughs> เอา หนุ่มน้อยมาแหว่พี่น้อง
เมื่อยเด้
อ้าวพี่ช้างอันนี้บัดเคินพี่ช้างอะน่ะ
บ่มีทาง
อ้าวบ่มีทางว่ะ เกี่ยวข้าวแล้วบ่อยู่บ้านนะ
ยัง เกี่ยวแต่หน้าโคกมื้ออื่นผู้สาวมาเกี่ยวนำมื้อนี้
เกี่ยวแต่หน้าโคก อืม เฮ็ดหยังอยู่เรือนแต่ละมื้อน่ะ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
เออ เมื่อวานก็เมื่อยแรงนอน
เป็นหยัง
นอน ปล่อยงัวไว้แล้วก็นอนบัดนี้
เป็นหยังจั่งเมื่อย
เมื่อยมันเพลียมันอยากนอน นอนดึกโพด
<laughs>
นอนตีสาม
ไปเฮ็ดพิสังอยู่จนตีสามตีสี่
เล่นโทรศัพท์
ป๊าดโธ่
แบบนี้
แต่พอแล้วจั่งจ่อยลงแหละ จ่อยลงหรือผมยาวขึ้น
จักแหล้ว มื้อ
บ่แม่นจ่อยลงแล้วบ่
มื้ออื่นมันสิไปตัดผม น้ำหนักสี่สิบเจ็ด
อืม เป็นพิสังหิวนอน โอ้ย
เข้าโรงเรียนเลย
เข้าไปเด้โตบ่ได้เข้าโรงเรียนติหามเอื้อยก็บ่เคยถามจักเทื่อ บ่ได้เข้าบ่
ฮะ
ออกตั้งแต่จักปีแหละ
ออกแต่ ป. ห้าพู้น
ออกแต่เข้า ป.ห้า พู้
เออ
อืมเด้อพี่น้องผู้ใดถามว่าน้องก้องเขาหันมาอีกทีบ่าวก้องเมื่อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้ ถ่ายนำบ่ทันพี่น้องเอ้ยลืมปิดเน็ต หมู่เพิ่นโทรมา เป็นพี่ช่างบัดนี้
บ่ได้เป็นหยัง
เพิ่นเขินแน่เนาะเห็นผู้บ่าวหล่ออยู่บ่ ฮะ
อืม
เห็นไผก็หล่อโอ้ย <laughs> อ้ายหลงก็หล่ออ้ายก้องก็หล่อ มื้อนี้อ้ายหลงยังบ่ลงมาพี่น้องเอ้ย ดาวเจ้าจักโลแล้วเดี๋ยวนี้
สี่สิบสาม
แต่อยู่นำเอื้อยน่ะจนสิห้าสิบเนาะห้าสิบกว่า
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดนี่ละตอนนี้น้องเจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยนางจ่อยแห้งขนาดลงจนมันจักกิโล อันอันมาเฮซีนอีกบ่อันนี้ก็ได้
แนวมัน
นานมีแต่มาเฮซีนขึ้นมานี่ยามใดละมาเฮซีนยามนั้นพี่น้องเอ้ย
ปลูกผ้าวาวเลย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง